ข้อสองนี้จะเป็นเรื่องของระบบประสาทเขาบอกว่าเป็นปฏิกิริยา reflex ผ่านไขสันหลังในระบบประสาทนะครับนี่ก็คือตรงนี้คือไขสันหลังนะอันนี้ก็คือขาของเราพอเวลาเราเคาะที่เข่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณผ่านไขสันหลังไปฟืบแล้วก็ส่งสัญญาณมาที่กล้ามเนื้อตรงขาอีกทีขาจะกระตุกอัตโนมัติเลยครับตึง เคาะเข่าปุ๊บขากระตุกเลยทั้งทั้งที่เราไม่รู้สึกตัวก็กระตุกนะอันเนี้ยเราเรียกว่า knee jerk reflex นะครับ knee jerk reflex คือปฏิกิริยาแบบว่าตอบสนองแบบทันทีทันใดอะไรแบบนี้ก็จะมีสัญญาณนะครับผ่านตรงนี้นะครับจากอวัยวะที่รับสัมผัสเนี่ยนะครับส่งสัญญาณไปที่ไขสันหลังแล้วก็ส่งสัญญาณต่อไปที่อวัยวะตอบสนองก็คือกล้ามเนื้ออันนี้คือ knee jerk reflex นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็น reflex เหมือนกันนะครับเป็น reflex จะกระตุกแขนเมื่อเราจับโดนของร้อนจับของร้อนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีปฏิกิริยาทำให้แขนเรากระตุกโอ๊ยร้อนอย่างเงี้ยแขนเราก็กระตุกขึ้นมาฟึบมันจะเกิดอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับจะมีสัญญาณผ่านไปที่ไขสันหลังแล้วก็ส่งสัญญาณกลับมาตอบสนองที่กล้ามเนื้อทำให้เรากระตุกมือได้ตึ้งๆแบบนี้เรามาดูคำถามคำถามเขาถามว่าข้อใดถูกต้องแล้วให้เลือกสองข้อ A B C D E F คืออะไรก่อนอื่นนะครับ A น้องๆว่าเป็นเซลล์ประสาทรับรู้หรือประสานงานหรือสั่งการอ่าน้องบางคนตอบรับรู้บางคนตอบประสานงานนะครับบางคนตอบสั่งการนะครับโอเคอ่ะเฉลยเฉลยอันนี้เป็นเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึกครับภาษาอังกฤษเรียกว่า sensory neuron คืออย่างนี้ครับน้องๆในการส่งสัญญาณผ่านไขสันหลังเนี่ยสัญญาณประสาทเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ไขสันหลังอันนี้คือไขสันหลังนะก้อนนี้นะครับคือไขสันหลังสัญญาณประสาทจะเข้าสู่ไขสันหลังผ่านปมประสาทรากบนอ่าสีแดงนี่คือไขสันหลังเนี่ยแล้วก็จะมีเส้นยื่นออกมาเนี่ยข้างบน อันนี้ข้างล่าง เขาเรียกว่ารากบนกับรากล่างเวลาเข้าไขสันหลังเนี่ยจะเข้าทางรากบนนะครับแล้วตรงรากบนมันจะมีปมเห็นป่ะเห็นก้อนๆตรงนี้ไหมอ่าเขาเรียกว่าปมประสาทรากบนตรงรากล่างไม่มีปมนะครับมีแต่รากบนเวลาสัญญาณเข้าไขสันหลังจะเข้าผ่านปมประสาทรากบนเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวเนี้ยจะทำหน้าที่รับรู้ครับรับรู้เนี่ยสัญญาณประสาทจะเข้าทางนี้ลูกศรสีเขียวนะครับสัญญาณเข้ามาเข้ามาเสร็จลงมานี่ ลงมานี่นะแล้วก็ผ่านไอ้เส้นสีแดงไปสั่งการเห็นไหมครับทิศทางของการส่งกระแสประสาทจะเป็นแบบนี้ครับฟึบตัวเซลล์ A นี่คือตัวรับรับรู้นะ ส่วนเซลล์ประสาทประสานงานคือตัวไหนคือตัวสีเขียวที่อยู่ข้างในเลยข้างในไขสันหลังเนี่ยจะมีตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทประสานงานอยู่และมีตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทสั่งการด้วยก็คือสีแดงอ่ะแสดงว่าตัว B เนี่ยนะครับคือตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทสั่งการภาษาอังกฤษเรียกว่า motor neuron นะครับอ่าแล้วสัญญาณประสาทก็จะส่งมาฟื้บไปกระตุ้นที่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเกิดการหดตัวเราก็เลยขากระตุกได้ปึ้งอย่างนี้อ่าเพราะฉะนั้น A คือรับรู้นะ B คือสั่งการนะอ่ะคราวนี้ถ้ามาเทียบกับรูปนี้ครับถ้ามาเทียบกับรูปนี้ก็คล้ายๆกันอ้าวไขสันหลังอยู่ไหนนี่ไขสันหลังอยู่นี่ครับไขสันหลังอยู่นี่แสดงว่าถ้ามีการสัญญาณส่งผ่านไขสันหลังนะครับก็ต้องเข้าทางรากบนอ่ารากบนคือตรงนี้เห็นไหมมีปมอยู่เห็นไหมครับ น้องเห็นปมๆตรงนี้ไหมอ่าแสดงว่าตัว C เนี่ยก็คือเซลล์ที่อยู่ในปมประสาทรากบนตัว C เนี่ยคือเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึกเหมือนกันตัว D คืออะไร ตัว D อ่าอยู่ในไขสันหลังเลยครับ เห็นว่าสีเขียวๆที่อยู่ในไขสันหลัง แสดงว่าเป็นเซลล์ประสาทประสานงาน สัญญาณก็ส่งต่อมาเนี่ยออกมาทางรากล่างเห็นไหมครับ สัญญาณจะต้องเข้ารากบนแล้วก็ออกรากล่างนี่เข้าไปทางรากบนอย่างนี้นะ เข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกทางรากล่างแบบนี้ ตัว E นี่คือเส้นของเซลล์ประสาทสั่งการ อ่ะพี่ถามหน่อย ให้ถ่ายให้ถ่าย เส้นตรง E เนี่ยนะครับ น้องๆว่าเป็นเส้นเดนไดรต์หรือแอ็กซอนให้ทายอ่ะเก่งมากแอ็กซอนนะครับแอ็กซอนเนี่ยเป็นเหมือนเส้นที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์ที่ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์นะครับอ่าเพราะตัวเซลล์มันอยู่ในนี้ นี่ตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทสั่งการอยู่ในนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรูปเนี้ยไอ้จุดแดงๆเนี่ยคือตัวเซลล์นะและไอ้เส้นที่ยื่นออกมาเนี่ยคือแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับรูปนี้นะตัว E ตัวเนี้ยมันก็คือแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการอ่าเหลือตัวสุดท้ายตัว F ตัว F นี่ก็เป็นเส้นเหมือนกันนะครับ อ่า เป็นเส้น เอายื่นมาจากไหนเนี่ย อ่า ดูซิมันต่อกับอะไร อ๋อ มันต่อกับเซลล์รับรู้ความรู้สึก แสดงว่าตัว F เนี่ยก็คือเส้นใยของเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึกนั่นเองนะครับ นะ มันก็คืออันเดียวกันเนี่ยต่อกันเนี่ยตัว F เนี่ยต่อไปถึงตัว C เลยเห็นไหมครับ ตัว C มันคือตัวเซลล์นะครับ ส่วนตัว F เนี่ยมันคือเส้นใยของเซลล์นั้นนะครับ พอเรารู้ทุกอย่างแล้วเรามาดูข้อนี้ตอบข้อใดกันนะครับ ข้อหนึ่งถามว่า A และ C ทำหน้าที่เหมือนกันใช่ไหม A นี่ทำหน้าที่เซลล์ประสาทรับรู้ C คือเซลล์ประสาทรับรู้เอาเหมือนกันนี่นา คือเป็นเซลล์ประสาทรับผู้รู้ความรู้สึก อ้าวถูกใช่ป่ะเหมือนกัน เหมือนกันคือเป็นเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึกถูกนะครับ อ่าข้อนี้ตอบเลยนะ ข้อหนึ่ง แต่ข้อนี้ให้ตอบสองข้อ อ่าลองดูข้อสองก่อน ข้อสองผิดหรือถูก B และ D เป็นเซลล์ประสาทประสานงาน B อ่ะไม่ใช่แล้ว B เป็นสั่งการ อ่ะโอเค ข้อสองไม่ใช่ ดูข้อสาม E คือส่วนแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการ อ่าใช่ นี่ไงเห็นไหม E คือส่วนแอ็กซอนของเซลล์ประสาทสั่งการถูกต้องนะครับ ถูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งกับสามอ่าแล้วเราดูข้อสี่อีกนิดหนึ่งก็ได้ ข้อสี่ผิดนะ ข้อสี่บอกว่ากระแสประสาทเคลื่อนที่จาก E ไป D E ฟึบไป D ไม่ใช่ มันต้องจาก D ไป E เว้ย เห็นไหมมันต้องย้อนมาทางนี้นะครับ เราจะแยก C F ยังไงว่าอันไหนคือเส้นใยอันไหนคือรับรู้ คือตัว C เนี่ยมันมีจุดๆอ่ะเดี๋ยวพี่ขยายเข้าไปนิดนึง C เนี่ยคือจุดๆเห็นไหมมันคือตัวเซลล์ครับมันคือตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทรับรู้ความรู้สึก ส่วน F เนี่ยมันคือเส้นเส้นใยของเซลล์ประสาทรับรู้เหมือนกัน เซลล์ประสาทรับรู้เหมือนกันก็คือ C ก็รับรู้ F ก็รับรู้นะครับ เป็นเส้นนะ แต่ว่าตัว C เนี่ยมันเป็นตัวเซลล์ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอวาดรูปนิดนึงนะ ตัว C ครับ มันคือตัวเซลล์ที่อยู่ในปมประสาทรากบน ดีมากเลย ดีมากนะน้องถามข้อนี้ นี่คือเซลล์ประสาทชนิดหนึ่ง แล้วก็มีอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นนี่เวิร์บอย่างนี้นะ โอเค อย่างนี้นะ ถ้าเป็นเซลล์ประสาททั่วไป เซลล์ประสาททั่วไปหมายว่าเซลล์ประสาทส่วนใหญ่ในร่างกายนะ น้องๆน้องๆจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ โอเค สองอันนี้เป็นเซลล์ประสาททั้งคู่ ด้านล่างเนี่ยคือเซลล์ประสาทที่พบมากที่สุดในร่างกาย อันนี้เรียกว่าเซลล์ประสาทหลายขั้ว ขั้วคือตรงไหน ขั้วคือส่วนที่ต่อกับตัวเซลล์ ตัวเซลล์คือตรงไหน ตัวเซลล์ก็คือส่วนที่มีนิวเคลียสอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องนี่นิวเคลียสเห็นไหมครับ และส่วนที่ต่อกับตัวเซลล์ตรงเนี้ยมันมีหลายทางเหลือเกินเนี่ย ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เขียนคนละสีแล้วกันนะ พี่เขียนสีสีฟ้าทับ ตึ๊บตึ๊บนี่นี่ปึ๊บนี่นะฮะ นี่เห็นไหมปึ๊บ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ เขียนทับด้วยสีขาวปึ๊บอ่าเซลล์ประสาทหลายขั้วนะครับ ก็คือส่วนที่แยกออกจากตัวเซลล์เนี่ยมีหลายทางนะครับ ในเซลล์ประสาทหลายขั้วนั้นน่ะมันจะมีเดนไดรต์หลายอันอ่าเดนไดรต์ก็คือส่วนที่เป็นสีฟ้านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มีเดนไดรต์ต้องห้าทางนี่เดนไดรต์เดนไดรต์เนี่ยคือทำหน้าที่รับกระแสความรู้สึกเข้าสู่ตัวเซลล์นะฟึบนี่รับเข้าไปเห็นไหมนี่เดนไดรต์เดนไดรต์ถูกไหมครับอ่าแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เป็นแอ็กซอนน่ะแค่เส้นเดียวนี่เส้นเนี้ยสีขาวตรงเนี้ยนะคือส่วนแอ็กซอนนะกระแสประสาทก็จะเข้าตัวเซลล์แล้วก็ผ่านตรงนี้คือสีขาวคือแอ็กซอนสำหรับเซลล์ประสาทหลายขั้วนะก็จะมีหลายเดนไดรต์แต่จะมีแค่หนึ่งแอ็กซอนอ่าส่วนใหญ่เซลล์ประสาทในร่างกายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้โอเคเออนี่ไงมีน้องถามมา F คือเดนไดรต์ใช่ไหมครับนี่ดีมากเดี๋ยวจะเฉลยว่า F คือส่วนเดนไดรต์หรือแอ็กซอนนะครับสำหรับรูปนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าเซลล์ประสาทขั้วเดียว ทำไมถึงเรียกขั้วเดียวเพราะว่าส่วนที่ต่อกับตัวเซลล์เนี่ยมีจุดเดียวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมต่อทางเดียวเลยตัวนี้เขาเรียกว่าเซลล์ประสาทขั้วเดียวคราวนี้นะน้องๆจ๋าเซลล์ประสาทขั้วเดียวในร่างกายของเรานะครับ ส่วนที่ต่อจากตัวเซลล์มามันคือแอ็กซอนครับคือเดนไดรต์เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงปลายสุดเวลารับกระแสความรู้สึกมารับทางนี้สีฟ้าเนี่ยเดนไดรต์นะปึ๊บ พอเดนไดรต์เสร็จปุ๊บใช่ไหม มันไปแอ็กซอนเลย อ่าสีขาวตัวนี้คือแอ็กซอนทั้งหมดจากเดนไดรต์ปุ๊บไปแอ็กซอนเลย มันไม่ใช่เดนไดรต์แล้วก็เข้าตัวเซลล์แล้วค่อยไปแอ็กซอนนะจากเดนไดรต์ปุ๊บ ผ่านไปยังแอ็กซอนเลยกระแสประสาทอาจจะเข้าตัวเซลล์หรือไม่เข้าหรือเดินทางผ่านต่อไปเลยก็ได้ก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัว F ตัวตะกี้เนี่ยสำหรับข้อตะกี้เนี่ยต้องตัว F นั้นน่ะน่าจะเป็นแอ็กซอนครับนะส่วนที่เป็นยาวๆเนี่ยคือส่วนที่เป็นแอ็กซอนเพราะว่าเซลล์ประสาทบางเซลล์นะครับจากเดนไดรต์ไม่ต้องผ่านตัวเซลล์จากเดนไดรต์เข้าสู่แอ็กซอนได้เลยอย่างนี้ก็มีนะครับอ่าอันนี้คือเซลล์ประสาทขั้วเดียวซึ่งน้องๆจะพบเซลล์ประสาทแบบนี้ที่ไหนที่ปมประสาทรากบนของ ไขสันหลังอ่ายาวนิดนึงนะ ปมประสาทรากบนของไขสันหลังหน้าตาเป็นยังไงดูในรูปเลยนะครับตรงไขสันหลังมันจะมีรากบนใช่ไหมแล้วรากบนจะมีปมไอ้ตรงนั้นแหละเรียกว่าปมประสาทรากบนของไขสันหลังนะครับ
ยังไม่เริ่มอ่านชีวะกันเลยใช่ไหมครับ มาเรียนกับพี่ได้เลยในคอร์ส Bio mwit kvis พี่มีเนื้อหาพร้อมโจทย์วิเคราะห์แบบกระชับและเข้าใจง่าย เอาไปใช้ในการทำข้อสอบได้จริง เพิ่มคะแนนในการสอบติดแน่นอน อยากสอบติด mwit kvis หรือโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำมาเจอกับพี่ได้เลยในคอร์สนะครับ ใครอยากดูคลิปเพิ่มเติม สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยครับ นี่จิ้มตรงนี้ตรงนี้